ทั้งนีโม่ทั้งปลากระทิงทั้งปลากดนะฮะ
เองจะเผาเลยใช่ไหม
โคตรสดเลยนะพ่อครัวนะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่อยๆค่อยๆ
เอา
เอาอะไร
ปลาติดเบ็ด
ไหนเบ็ดปักอะ เอาบอย คักว่ะตัวนี้ เบ็ดนั่นก็หมาน
ยอมติด
โอ้โหสุดยอดฮะลุ้นเบ็ดไปทำกับแกล้มไปกินเหล้าไปครับผม <laughs> นี่ งานเบ็ดปักโหดๆเลยนะมาอีกแล้วนะ เนี่ยครับมันน่าดูใส
โอ้โหกำลังเหลืองเลย
เนาะ เราจัดเมนูอะไรครับพ่อครัววันนี้
เดี๋ยวจะต้มใบมะขามอ่อน
นี่แต่เราก็จะเครื่องนะย่างให้มัน แห้งๆหนึบๆไปก่อนนะ ถ้าหาใบมะขามอ่อนไม่ทันก็จะจวกกินก่อนเลยนะ เต๋าทำอะไรเนี่ย
นี่ครับ
ไม่นอนเนอะว่าดูท่าไม่ไหวแล้วเนี่ยโคตรสุดนะฮะเด็กคนนี้ฮะ
เจ๋งจริงเด็กคนนี้
ของเล่นนะของเล่นเขาเนี่ยฮะ อีกกี่เดือนเสร็จอ่ะ
อีกประมาณ น่าจะอีกครึ่งปีครับ
<laughs> โอเคละเรื่อยๆของเรากับบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะโคตรเยิ้มเลยผมเนี่ยฮะกำลังสวย
มากันเนี่ย
พอแล้ว
มาลุงว่าเดินมาดูดิ
เบกิวดีๆนี่เองอ่ะเนื้อเน้นๆนะผม จวดเยอะเราก็ต้องหาของตัดนะฮะ ตัดด้วยมะขามก่อนครับผม ค่อยไปตัดเมนูเด็ดนะฮะ
ตอดของมันแก๊กแก๊กแก๊กขาด
เปรี้ยวซีดเลย ไม่ต้องต้มหรอกมั้งว่ะ <laughs> นี่คือว่าล้นจานเลยครับตัวเดียวนะ มันทำให้เราซีดดิไม่มีข้าวอ่ะ
พริกพี่พริกสดพี่จะได้มาไหม
มีโอ้เตาที่ขยันสุดๆเนี่ย ทั้งปักเบ็ดทั้งหาปลา ทั้งเก็บปลาล้างปลานะ นั่นหนาใช่ไหม
ได้
สุดๆเลยครับผม บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
กันไว้นิดนึง ได้แล้วไม่ร่วงแล้ว
ต้มไปด้วยนะผมจวดไปด้วยครับผมลุ้นเบ็ดไปด้วยฮะ เนี่ย เบ็ด9หลังนะผม คนละ2หลัง3หลัง4หลัง5หลังเบียร์หมดไป2หลังแล้วนะ สุดยอดนะ
ตัวใหญ่อะเอาตัวใหญ่มาให้ก่อนเดี๋ยว เก็บมาให้หน่อย ตัวใหญ่อะ ไม่ใช่ไอ้กระทิงตัวใหญ่
เนี่ยนะช่วยกันแป๊บๆก็ได้กับแก้มนะ แต่น้องเต๋านี่มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่นะผม เป๊ปซี่ขวดใหญ่แต่ไม่มีข้าวให้กินฮะวันนี้ลืมเอาข้าวมานะ รีบไปหน่อยนะฮะเพราะมันมืดแล้วนะผม ช่วยกันทำปลานะผลงานเบ็ดปักนี่คักๆเลยนะ พอครัวส่งอีกแล้วนะผมทริปลิ้นรัวนะผมสำหรับทริปนี้ฮะ <laughs> สดครับผม
อันนี้คือ สิ่งสำคัญที่สุด
เมนู
<laughs>
โอ้โหโคตรล้นนะดู ปลากระทิงลงไปก่อนนะ ที่เหลือปลากด เรียกเมนูอะไรครับพ่อครัว
ต้มใบมะขามอ่อนครับ
มันต้มปลากดไม่ใช่
กับใบมะขามอ่อนต้มก่อนนี้ครับ
ใช่ หรือเปล่าเนาะ
ปลากดมาที่หลัง
ล้นครับผม กล้องยังนัวเลยฮะ จวดอย่างเดียวนะฮะคลิปตกปลาเราก็ไม่ถ่ายนะถ่ายแต่คลิปจวดอย่างเดียวเลย นั่นเองจะย่างไส้เดือนกินบ่ ไหน ไหนมันคือปลาอะไร
ปลาเข็ม
น้อย
ไหนมันปลากระทิงตรงไหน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 ดูเลย โอ้
ลูกงูเหลือมครับ
แต่ยังว่าครับมันอมตัวเบ็ดไปแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงฮะ ใช่ไหมเต่า
ใช่
เราต้องเอามากินเนาะเราก็อยากได้ตัวใหญ่แหละ แต่มันได้ตัวน้อยฮะ <laughs> เนี่ยฮะน้องเต๋าย่างปลากระทิงแกล้มเป๊ปซี่นะฮะ น้ำอัดลมฮะสดๆเหรอ
เก๋า ของสดครับ
โอ้โหนีโม่ครับนะดูกี่ตัว
สีครับ
โอ้โหใส่บวกไปอีกฮะทั้งนีโม่ทั้งปลากระทิงทั้งปลากดนะฮะ
เองจะเผาเล่น
โคตรสดเลยนะพอครัวนะแบบนี้นะรวมเม็ดปลาโคตรสดฮะ
มีโม่จิ้มมือคันหยิบรูดเลย
หวานจริงๆฮะ กับเบ็ดปักน้องเต๋าเนี่ย
ฟันใช่ไหมนะครับ ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างฟันได้เลยจับตัวมันได้เลย
ขาวจั่วเลยฮะ ร้อนๆนะผม เนาะไอ้พูดถึงมันก็เต็มฝักเต็มเม็ดดีนะ
เราต้องลองดูเอาต่ำๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันนะเฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหปลาบูก็มาครับนะครับ ช่อนก็มาครับผม ปลาทั้งนั้นเลยครับผมขาดแต่ข้าวครับผมหิวข้าวเลยฮะไม่มีข้าวครับผม ดู นี่ข้าวโพดก็มีฮะน้องบอยหิวข้าวก็สโลข้าวโพดไปก่อนนะ น้องเต๋าบอก หิวไอช่อนนะฮะไอช่อนปิ้งฮะ เสียบนะคนอยู่ข้างหลังนี่ทะลุตับเลยนะ โคตรโหดเลยฮะ
เอาวะ
ปลากินฮะปลากินฮะ
แคกอีกแล้วนะ แคกแม่งตั้งแต่ไปยันกลับยันไปส่งให้ยันลงกระเพาะ มันยังไม่ติด
เคยลึกจัด
แบบควันขโมงเลยครับผม รสชาติไม่ต้องเสิร์ฟฮะ สุดแน่นอนนะผม สุดที่ยอดข้าวฮะ อะไรร้อนอ่ะ
แก้แล้วทุกคน ปลาย่าง
ใช่เปล่า
ไม่ก็ต้องรีบสด
ข้าวไม่มีนะครับเสียดายมากเลยครับผม
ร่อนไหมร่อนไหม ต้องอย่างนี้นะเต่าเนาะ
ถ้ามีข้าวนี่ก็คือไอตัวน้อยตัวนี้มันก็อิ่มได้เต่าเลย
ย่างได้อีกไหมเต่า
เนี่ยนะน้องเต่าก็ นั่งแกล้มไปนะรอต้มเราสุก
เห็นลูกแล้วไง
โอ้กับแกล้มเยอะแยะเลยนะ ดูครับ ใบกะเพรานะฮะ
ยืนให้มันจะได้ใส่ง่ายๆ
สด นะดูเนี่ย โหนี่ร้านแบบ กับข้าวภัตตาคารอาหาร ร้าน16ดาวเลยนะผม แต่เรามาอยู่ กลาง ป่าข้างคลอง มีไข่ด้วยนะแต่ <laughs> ลืมมาทัพพีมานะผม โคตรสุด
หาหอมไม่เจอ
มี ปลากระทิงปลานิโม่ ปลานิโม่สักตัว นะตัวใหญ่นิโม่เนี่ย มุมนี่ฮะนิโม่ฮะนิโม่มานะ ดูบอยมันตักฮะ สุดยอดฮะล้นๆฮะที่เหลือก็เทน้ำใส่เลยฮะ มะนาวมะนาว
เดี๋ยวหก
นี่คือตัวเพิ่มความเผ็ดของเรารสชาติพุ่งกระฉูดแน่นอนนะผมนี่ฮะเผาไฟร้อนๆเลยฮะ ยอดเลยกับแกล้มเนี่ย ไม่ต้องกินแล้วข้าวอย่างเงี้ยนะหาซื้อเหล้าเพิ่มเลยตอนเนี้ย
ขนาดนี้ก็
ร้านปิดหมดแล้วนะฮะ
พอได้แล้วรสนั่น
ฝีมือพ่อครัวตั้มเลยนะ เราขาวเพิ่มไหม ดูพริกเผามาแบบสดๆร้อนๆนะครับนี่ ไข่ก็บักเอฟเลยนะผมแต่ผมทิ่มเมื่อกี้ก็แตกกระจุยกระจายไปไหนไม่รู้นะ ทิ่มหาไข่นะผมเพิ่งจะเจอนะ จัดก่อนเลยหนึ่งดอก โอ้ โคตรเผ็ดเลยว่ะตั้ม
อ้าว
ไอ้พริกเนี่ย
ผมบอกอยู่
เอาไปเผาแล้วก็มาฉีกใส่
ใช่
โคตรสุดไงนะดู เนื้อมัน
ผมถึงเลือกเอานี่ไงว่าจะไม่ใส่พริกอันนู้นเยอะไง
นะฮะ สุดฮะ เนี่ยฮะ คือรสชาตินะฮะ รับกันเลยครับผม
ข้าวโพดอันนั้นขยับออกก็ได้พี่ตั้มเดี๋ยวไม่
เนี่ยฮะ พอเราเผามาอย่างเงี้ย ทั้งนีโม่ทั้งปลากระทิงครับผม มากันครบเลยฮะเนี่ยฮะเนื้อกระทิงฮะชิ้นๆกระทิงฮะตัวนี้กระทิงฮะ เผ็ด
ต้ม
ส่วนนี้ฮะ นีโม่ผมนีโม่ใส่บักเอฟบักเอฟฮะ นีโม่มีขายด้วยครับ นี่แค่น้องเต๋ายามเบ็ดรอบแรกก็ได้นีโม่เพียบแล้วนะผมอันนี้แค่ตักมาแค่ ให้ได้ชมได้ชิมกันนะย่างแบบ
แล้วมัน กลิ่นมันจะออก
ย่างรมควันแบบโอ้โคตรหอมออกจมูกเลย
อย่าหลงโดนพริกนะ
ต้องลอง ต้องลอง
แสบเลย
เนื้อปลากดหนังปลากดเหนียวเหมือนเดิมไหมยังเหนียวอยู่ไหม
เริ่มเปื่อยแล้ว
แต่ถ้าต้มเลยอ่ะมันจะเปื่อย เปื่อยแบบอลังการเลยแหละ แต่ถ้าย่างก่อนมันจะเปื่อยช้า
ใช่ แบบ
ลง อย่างไม่มีอะไรเหนียวเลย
แทบร้องกับความเผ็ดเนี่ย สุดครับพ่อครัวยอมครับ
ต่อ สักเม็ด ลง มึงพริกแล้วอยากได้เลย ต้องอย่างนี้
รูดฮะรูด
ถ้ามีข้าวอ่ะปลาไม่หมด
หวาน
หมดแล้ว หมดทั้งน้ำหมดทั้งข้าวเนี่ย
อะไรก็หมดเพราะเรายังเหลือ
เนี่ยฮะของเต๋านะ
แต่น้ำอ่ะแห้งเลยแหละ
สำหรับถ้วยนี้ก็ถ้วยที่3แล้วนะผม เนี่ยฮะพ่อครัวจัดหนักจัดใหญ่เลยนะโอเคนะผมสำหรับทริปนี้ยังไงผมก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านมากๆด้วยนะผม